ในงาน ซับคอนไทยแลนด์ สองพันยี่สิบห้า รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ย้ำว่าไทยนั้นต้องเร่งปรับโครงสร้างการผลิตนะครับ รับมือความเปลี่ยนแปลงโลกทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ เศรษฐกิจสีเขียวและเทคโนโลยีครับ คุณพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานเปิดงาน ซับคอนไทยแลนด์ สองพันยี่สิบห้า Intermac Plastic and Rubber Thailand ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนาจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ โดยเน้นย้ำปัจจัยสำคัญที่ไทยกำลังเผชิญทั้งความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการเปลี่ยนผ่านสู่เศรษฐกิจสีเขียว ประกอบกับนวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วครับ จะเห็นว่าทุกประเทศประสบปัญหาการเปลี่ยนผ่านจากผลิตภัณฑ์แบบเก่าไปสู่รูปแบบใหม่ ตลอดจนห่วงโซ่การผลิตที่ต้องเปลี่ยนแปลงด้วย ส่วนผลกระทบจากนโยบายกำแพงภาษีของสหรัฐในช่วงเกือบสองเดือนที่ผ่านมา รัฐบาลตั้งเป้าหมายจะทำให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุด แม้จะมีการนำเข้ามากขึ้น แต่การส่งออกก็จะมากขึ้นตามไปด้วย เพื่อให้เกิดความสมดุลของทั้งสองประเทศ ขณะที่อุตสาหกรรมยานยนต์ของไทยก็ต้องปรับตัวตามเทรนด์พลังงานสะอาดและรถยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี นะครับ หลังจากนี้สมาคมยานยนต์ต้องทำงานใกล้ชิดกับทาง บี โอ ไอ เพื่อรักษาอุตสาหกรรมดั้งเดิมของไทยเอาไว้ และพัฒนาร่วมกับอุตสาหกรรมใหม่ที่จะเกิดขึ้น ส่วนงานซับคอนไทยแลนด์ปีนี้ครับ คาดว่าจะมีผู้ร่วมงานไม่ต่ำกว่า สี่หมื่นห้าพัน คนนะครับ พร้อมกับผู้ซื้อทั้งในและต่างประเทศกว่า ห้าร้อย บริษัท สิบเอ็ด ประเทศทั่วโลก เข้าร่วมกิจกรรมจับคู่ธุรกิจ ตั้งเป้าหมาย แปดพัน คู่ เกิดมูลค่าการเชื่อมโยงกว่า สองหมื่น ล้านบาท นอกจากนี้ครับยังมีพื้นที่พิเศษให้กับบริษัทผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์รายใหญ่ระดับ Tier One นะครับจำนวน สิบ บริษัท เพื่อนำเสนอนโยบายจัดซื้อและจัดแสดงชิ้นส่วนที่ต้องการจัดซื้อภายในประเทศ พร้อมจัดกิจกรรมจับคู่ธุรกิจ สร้างโอกาสให้กับผู้ผลิตชิ้นส่วนไทยครับ บี โอ ไอ ยังจัดงานสัมมนานะครับเพื่อยกระดับขีดความสามารถผู้ประกอบการไทยมากกว่า ยี่สิบ หัวข้อ และเปิดเวทีสัมมนาพิเศษ เรื่องทิศทางของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า โดยผู้บริหารระดับสูงจาก หก ค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่ จะมาร่วมเวทีนะครับ ประกอบด้วย Mercedes-Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู Honda Toyota เอ็ม จี และฉางอันครับ
มาถึงตอนนี้ที่โลกกำลังเปลี่ยนไปสู่ยานยนต์ไฟฟ้า เรามีความพยายามอย่างสูงในการที่จะนำพาเอาผู้ผลิตชิ้นส่วนไทยเนี่ยเข้าไปอยู่ใน supply chain ของยานยนต์ไฟฟ้าให้ได้นะครับ ซึ่งเราเวลาพูดถึงยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเราใช้ว่า เอ็กซ์ อี วี ซึ่งหมายถึงรถตั้งแต่ บี อี วี พี เอช อี วี แล้วก็รถไฮบริดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นงาน บี โอ ไอ Symposium ในครั้งนี้ก็เป็นเวทีสำคัญที่ผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในทุกเทคโนโลยีเนี่ยจะได้มาขึ้นเวทีพร้อมกัน เพื่อนำเสนอทิศทางของอุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่ รวมทั้งแนวทางในการเชื่อมต่อกับ supply chain ในประเทศด้วยครับ